ครับก็เป็นภาพที่ 2567 ในชื่องานครับพี่นก
ในชื่องานที่มีรอบ 72 พรรษา และก็โครงการมหกรรมอาหารของดีน้ำบ้านพรุตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ครับขึ้นมาโชว์บนเวทีให้กับท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติก็จะเป็นชุดการแสดงของชมรมลีลาศเทศ ขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงอีกหนึ่ง
ล่องลอยไปทั่วทาราสะกดเป็นมนต์ให้พี่ยังมากอดกันก่อน รักก่อนนับนอนมาก่อน
เตี้ยลงลอยสารวัน
ทองสองวีรสตรีบารมีเราก็เข้มคุ้มครอง กระบี่หน้ามองงามงาสายใต้ทะเล สถานพระธาตุคู่เมืองโค ลมจากนครอย่าลืมเลยไปเที่ยวเมืองตรัง มากินหมูย่าง
มนตรีเมืองบ้านพรุ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบ6 รอบ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติมงคล ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่ง หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน ได้ร่วมจัดกิจกรรมกิจมากมายนานับประการด้วยพระวิริยะอุตสาหะมหาแห่งอาณาประชาราษฎร์ตลอดไป ได้ให้กับประชาชนในชุมชน 4 เพื่อประชา
สมาชิกสภาท่านปลัด นะองค์กรปกครอง และก็ประสบนิกรผู้จงรักภักดี กับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะที่ตำบลบ้านพรุทุกท่านครับในห่วงนี้ก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดแทบทุกจังหวัดนะครับต้องขึ้นลงกรุงเทพ นะ เกี่ยวข้องกับงานเฉลิมฉลอง6 รอบ 72 พรรษาโดยตลอดนะครับ เหลืองกันหมดเลยมีผมเนี่ย นะแต่อย่างไรก็ดีนะครับความจงรักภักดีเนี่ย แต่งตัวอย่างไรหัวใจเรามอบให้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับเต็มดวงใจยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นมงคล อย่างยิ่งนะครับ
3 2 1
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะตอนนี้นะคะการเปิดงานนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะนายเอกยังอภัยณสงขลานายอำเภอหาดใหญ่นะคะที่ร่วมเปิดในวันนี้นะคะ
ของที่ระลึกโดยนายวินัยรัตนพันธ์นะนายกเทศ
6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นะครับแล้วก็งานมหกรรมของดี อาหารของบ้านพรุ นะครับซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นะครับซึ่งจัดได้ ยิ่งใหญ่มากนะ ก็เป็นการที่พวกเราทุกคนจะได้มา รับทราบนะครับถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน นะตามพระราชปณิธานว่าจะสืบสานรักษาต่อยอด นะครับ จากสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ยซึ่งได้พระราชทานโครงการพระราชดำริไว้กว่า 4,000 โครงการ นะเป็นโครงการที่ดีมากอยู่แล้วรวมถึงเรื่องของกิจกรรมจิตอาสานะครับเราทำความดีด้วยหัวใจเนี่ยซึ่งถือเป็น เรื่องสำคัญที่พระองค์ท่านได้ปลุกให้คนไทยเนี่ยลุกขึ้นมานะ พึ่งพาขึ้นตั้งแต่ระดับตนเองครอบครัวชุมชนสังคมเราทุกคนด้วยกำลังของพวกเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยชาติบ้านเมืองได้ในมิติต่างๆนะครับ รวมถึงพระราชกรณียกิจด้านอื่นๆเช่นการศึกษาการแพทย์ นะครับ นะแล้วก็โครงการพระราชดำริต่างๆอีกมากมายนะเราก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้ แล้วก็ที่สำคัญก็ได้เห็นนะของดีของบ้านพรุ นะครับว่ามีอะไรบ้างนะมีการจัดนิทรรศการมีสินค้าจำหน่ายนะครับมีการประกวดนะผลิตภัณฑ์นะผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็การละเล่นต่างๆอีกมากมายทั้งช่วงกลางวันกลางคืนนะครับตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับก็ขอเชิญชวน นะประสบนิกรและพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวงาน นะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่า <coughs> ลืมมาขอพร นะครับพระปางลีลา ขอพรเทพเจ้าทันใจนะตาไข่ นะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในพื้นที่นะเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตนเองและครอบครัวต่อไปด้วยครับ
โบราณถาม รัชกาลที่10ทั่วประเทศ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทย ถ้าผมจำไม่ผิดการที่ก้าวมา ในทุกๆวันที่5 ธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งเราถือว่าเป็นวัฒนธรรม
นี่อันนี้ตัวอะไร โอ้
โอเอ นานาโอรัก รักโองามงามเอ้ยงามเอ้ย ว่าก็น้อมกล่าวเอ้ย
มาจากช่องวันเลยไม่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวสัมภาษณ์
อันนี้จะเป็นของเครือข่ายแล้วก็อันนู้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม
มาจากช่องวัน จากช่องวัน เดี๋ยวจะแถมโลชั่นให้2 หยดนะคะ รูปทาแล้วผิวเนียนค่ะ
หันโลโก้มั่งเลย คุณพี่เบน
ไลค์หน่อยค่ะ
หันโลโก้ด้วยนะ
อ๋อนี่ช่อง8
ครับ สนับสนุนโดยทางเทศบาลนครหาดใหญ่ในนคร
ทางเทศบาลเมืองบ้านพรุนะครับ ได้มีโอกาสงานเฉลิมพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10โดยเราเริ่มงาน ตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 การจัดงานนี้ เราจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษา ในวาระ ครบรอบ 72 พรรษา แล้วก็ งาน ของดีเมืองบ้านพรุเศรษฐกิจพอเพียง ตามศาสตร์ของพระราชานะครับ ก็ถือว่าเราเอาสองงานมารวมด้วยกันเป็นงานเดียว ก็ใช้ระยะเวลาในการจัดก็คือ 7 วัน 7 คืน เพื่อที่จะ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เพื่อเป็นการ แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อแสดง ถึงสินค้า ของชุมชนและเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา แล้วก็คือนำมาเผยแพร่ในงาน เฉลิมพระชนมพรรษา และงานของดีเมืองบ้านพรุ
นะครับ หนึ่ง สอง สามครับกล้องนี้ครับ ยิ้มครับหนึ่ง